น้องกูอ่ะไม่เป็นไรเลยเราแบบก็พี่ไม่อยู่แล้วอ่ะหนูก็ดูแลเท่าที่หนูทำได้อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง
หนูเก่งมาก
หนูเที่ยววิ่งตามพี่เบิร์ดทั้งงานอ่ะแม่เห็นไหมล่ะ
หนูเก่งมาก เห็นแล้วหนูเก่งมากหนูรู้ว่าหนูต้องอยู่กับใครหนูทำสิ่งที่หนูทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีแล้วก็คนที่ หนูรักคือพี่โมเขาเห็น
ใช่รับรู้รับรู้ค่ะ
หมด รับรู้เขารับรู้เขาเห็นหมดไม่ใช่คนรู้
โมเป็นคนน่าคบคนหนึ่งการที่ปฏิบัติคนกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วทำเหมือนตอนเขายังมีชีวิตอยู่อ่ะแสดงว่าคนคนนั้นคบได้ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าการทำบุญกับคนเนี่ยเราอย่าหวังว่าเขาจะต้องตอบแทนกลับมา แต่การที่เราทำบุญกับคนที่เขาไม่อยู่แล้วอ่ะเป็นการทำบุญที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลย
ใช่
นักข่าวอ่ะมาสัมภาษณ์หมอ
เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เยี่ยม
ใช่
ว่าแบบเป็นยังไงบ้างยอด follow แม่งทะลุล้านมาบอกพี่เอาจริงปะเอากลับไปเลยแล้วแบบว่าพี่กูคืนมาได้ไหมล่ะเฮียกูไม่เอาก็ได้ล้านหนึ่งอะ